สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ How to Invest in Yourself นะคะ รายการที่จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้เรื่องหลักการการลงทุนค่ะ พร้อมถึงการลงทุนในตัวเองด้วยนะคะ ทั้งเรื่องการหาความรู้การเพิ่มทักษะต่างๆนะคะ แน่นอนว่ารวมไปถึงการลงทุนในตัวเองในเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ โดยที่เอ็มจะใช้ประสบการณ์ของเอ็มนะคะ จากการที่เอ็มได้ไปเรียนรู้มาจากที่ต่างๆเนี่ยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังค่ะโดยที่ในแต่ละอาทิตย์ค่ะเอ็มก็จะมาเล่าว่าเอ็มได้ลงทุนในตัวเองยังไงนะคะ และเอ็มเชื่อว่าเพื่อนๆจะสามารถเดินทางไปในหนทางนี้เพื่อพัฒนาตัวเองในทุกๆวันนะคะที่เราลงทุนกับตัวเองในวันนี้ทำให้คนในอนาคตเนี่ยภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้น How to Invest in yourself ค่ะก็จะเป็นการเล่าประสบการณ์ตรงของเอ็มนะคะว่าเอ็มได้ลงทุนกับตัวเองในเรื่องไหนบ้างนะคะ โดยที่ EP แรกมาฟังกันเลยค่ะ ที่เทปนี้เนี่ยเป็นเทปแรกนะคะ เอ็มก็เลยอยากที่จะประเดิมรายการ How to Invest in Yourself นะคะ ด้วยการเล่าถึงประสบการณ์ที่เอ็มไปประชุม Berkshire Hathaway นะคะที่ Omaha นะคะ อันนี้ทริปนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เอ็มใช้เพื่อที่จะลงทุนในตัวเองค่ะ เอ็มเปลี่ยนทริปประจำปีทริปสนุกๆที่ปกติเราอาจจะไปเที่ยวเฉยๆใช่ไหมคะ เป็นการเที่ยวไปด้วยแล้วก็เป็นการหาความรู้ด้านการลงทุนไปด้วยพร้อมกับได้เจอเพื่อนใหม่ๆนะคะ เอ็มเปลี่ยนทริปที่ปกติแล้วอาจจะไปแค่สนุกๆนะคะ เป็นทริปที่สนุกด้วยหาความรู้ด้วยนะคะ และเอ็มก็คิดว่าทริปที่เอ็มไปเนี่ย Berkshire เนี่ยเอ็มจะไม่ได้ใช้ความรู้หลักความคิดที่เอ็มได้มาแค่วันนี้พรุ่งนี้หรือว่าปีนี้นะคะ เอ็มจะใช้ไปอีก 10-20 ปีเผลอๆทั้งชีวิต เพราะว่าอันนี้มันคือหลักการลงทุนที่คลาสสิก หลักการใช้ชีวิตที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว เพราะฉะนั้นเอ็มก็เลยคิดว่าการลงทุนครั้งนี้ผลตอบแทนมันดีมากๆค่ะ3ข้อใหญ่ๆนะคะที่เอ็มคิดว่าการไป Berkshire เนี่ยมันช่วยเปลี่ยนชีวิตเอ็มได้ยังไงนะคะ ข้อแรกค่ะก็คือว่าเอ็มเนี่ยอาจจะมารู้จาก Warren Buffett หลังท่านอื่นๆ หลังพี่ๆท่านอื่นๆนะคะ แล้วก็เอ็มได้มาประชุม Berkshire ในวันที่จริงๆแล้วไม่มีปู่ชาลีแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเอ็มเลยคิดว่าการที่เอ็มได้เกิดมาในชาตินี้แล้วเหมือนกับว่าช่วงเวลาเรามีช่วงเวลาที่ overlap กับปู่ Warren Buffett มันเป็นสิ่งที่โชคดีมากๆสำหรับเอมนะคะ การที่เวลาของเรากับเวลาของเขาเนี่ยมีส่วนที่ overlap กันนะคะ และเอมคิดว่าตอนนี้มันเป็น prime time ในการที่จะได้เรียนรู้จากปู่นะคะ เพราะว่ายิ่งปู่อายุมากขึ้นประสบการณ์ก็มากขึ้นเห็นโลกมามากขึ้นนะคะ แล้วเราก็สามารถเรียนรู้จากปู่ได้นะ ถึงแม้ว่าปู่จะอายุ 94 แล้ว แต่ว่าสมองก็ยังดีมากนะคะ ถามว่าทำไมเอ็มถึงต้องไปถึง Omaha อ่านหนังสือเองก็ได้อ่านหนังสืออยู่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอ็มก็คิดว่าได้แต่ว่าสำหรับเอ็มเนี่ยเอ็มไม่อิน การที่เอ็มอ่านหนังสือเอ็มก็อ๋อพอรู้ว่าอะไรเป็นยังไงหลักการการลงทุนนะคะ ต้องซื้อหุ้นนะซื้อบริษัทเป็นเจ้าของบริษัทในช่วงเวลาที่ ราคามันต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงอ่ะอันนี้เราก็รู้นะคะ แต่ว่าการที่เอ็มไปได้ฟังจากปู่เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราได้ซึมซับ element ที่มันไม่สามารถออกมาจากหนังสือได้นะคะ แล้วก็บางทีเราอ่านหนังสือหรือว่าเราอ่านจาก quote ที่ดังๆเนี่ยมันเป็นเหมือน second hand learning ไปละนะแต่เอ็มอยากที่จะไปเห็นมี ได้ประสบการณ์แบบได้รับรู้จาก first hand ว่าจริงๆแล้วอ่ะท่านพูดว่าอะไรนะคะเอ็มยกตัวอย่างให้ดูนะว่ามันมีอันนึงที่จริงๆแล้วเนี่ย เป็นวลีเด็ดที่ทุกคน quote สำหรับปู่ก็คือกล้าเมื่อคนอื่นกลัวใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะต้องไปดู context ว่า ปู่เนี่ยปู่ Warren Buffett เนี่ยกล้าตอนไหนนะคะไม่ปู่เนี่ยอาจจะไม่ได้กล้าตอนที่หุ้นลงมาแค่ 5-10%นะแต่ว่าคำว่ากล้าเมื่อคนอื่นกลัวเนี่ยตอนนั้นปู่เนี่ยเขียนในหนังสือพิมพ์นะคะในปี 2008 นะคะ I am buying America ก็คือตอนที่เกิดวิกฤตทางการเงินนะคะ Global Financial Crisis ตอนปี 2008 เนี่ยตอนนั้น S&P เนี่ยไม่ได้ลงแค่ 10-20%นะคะตอนนั้นลง 50%แล้วปู่ Warren Buffett เนี่ยน่าจะเป็นคนแรก ๆ ที่เขียนในหนังสือพิมพ์ว่า Buying America I am นะคะก็อันนี้คือเป็นวลีที่ท่านพูดนะกล้าเมื่อคนอื่นกลัวในช่วงตอนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมา 2-3 เดือนที่ตลาดหุ้นอเมริกาปรับตัวลง 10-15% 20%สำหรับ NASDAQ เนี่ยนะคะปู่ก็พูดในที่ประชุมว่ามันไม่ได้มีอะไรแบบไม่ได้ใกล้จุดที่เขาซื้อเลยนะคะ อันนี้มันก็เลยทำให้เรารู้ว่า อ๋อวลีเด็ดหรือ quote เด็ดๆที่ปู่พูดเนี่ยจริงๆต้องไปดูcontext ว่าแกพูดถึงตอนไหน แล้วก็พูดถึงในเมื่อไหร่นะคะ จะได้ใช้แล้วก็ทำดำเนินตามหลักการของปู่ Warren Buffett ได้ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเอ็มว่าจากเดิมที่เอ็มก็เข้าใจเรื่อง value investing เอ็มก็อ่านหนังสือนะ แต่ว่าพอมันได้มีใจที่อยากจะไปอ่ะ มันเหมือนกับว่าพอลูกศิษย์พร้อมเปิดรับไอเดียนี้แล้วเนี่ยอาจารย์ก็ปรากฏต่อหน้าแล้วก็มันเป็นช่วง prime time ที่เวลาของเอ็มที่ต้องการเรียนรู้กับเวลาของปู่เนี่ยมาตรงกันนะคะ เอ็มก็เลยอยากที่จะซึมซับในช่วงปี 2 ปี 3 ปีนี้ที่แกยังเป็น CEO หรือว่าแกยังตอบคำถาม แกยังไป Omaha อยู่ให้ได้มากที่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เอ็มคิดว่ามันเปลี่ยนชีวิต แล้วก็อันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมเอ็มต้องนั่งเครื่องบิน 24 ชั่วโมงนะคะไปกลับ 48 ชั่วโมงเนี่ยเพื่อที่จะไปฟังจากปู่ด้วย 2 หู แล้วก็ไปเห็นด้วยตาของเอ็มเองว่าแกเป็นยังไงค่ะ ที่ 2 ค่ะ การที่เอ็มคิดว่าเอ็มได้รู้จักปู่มันคุ้มแสนคุ้ม แล้วก็เป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนในชีวิตเอ็มได้อย่างมหาศาลเลยนะคะ คือปู่ Warren Buffett แล้วก็ชาลีมังเจอร์เนี่ยพูดถึง lifelong learning ก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิตใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราคนเราเริ่มทำงานแรกๆเนี่ยเพิ่งจบจากมหาลัยแบบเราก็รู้สึกว่าโอ้โหเราก็เรียนมาเยอะพอแล้วนะ4 ปีที่ผ่านมาเราอ่านหนังสือเราสอบเราเหนื่อยกันมากๆเลยใช่ไหมคะทีนี้เราก็คิดว่าความรู้ของเราเนี่ยอันนี้แต่ก่อนนะที่เอ็มคิดเอ็มก็คิดว่าความรู้ของเราเนี่ยมหาลัยก็เพียงพอแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกไปทำงานแล้วเราก็ไม่ต้อง สอบอะไรเพิ่มเติม เราไม่ต้องอ่านหนังสืออะไรเพิ่มเติมแล้วเพราะว่าที่ผ่านมามหาลัยมันเยอะมากมันสอบเยอะมากแล้วใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยพอเอ็มมาเจอปู่ Warren Buffett เนี่ยแล้วเอ็มก็เห็นคอนเซปต์ของคำว่า lifelong learning แล้วก็เห็นคอนเซปต์ของการที่เราสามารถฉลาดเพิ่มขึ้นได้นิดนึงในทุกๆวัน เราเห็นคอนเซปต์ของคำว่าการที่เราตื่นมาในแต่ละวัน แล้วฉลาดขึ้นกว่าเดิมอะแล้วเอ็มคิดว่า อันนี้แหละใช่ เพราะว่าในโลกที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนตลอดเวลาในโลกที่เทรนด์ต่างๆ เปลี่ยนตลอดเวลา แล้วก็ในโลกที่เราต้องหาทักษะใหม่ๆ การที่เราหยุดความรู้ของเราไว้แค่มหาลัยอันเนี้ยไม่พอแน่นอนนะคะ แล้วเอ็มก็เนี่ยค่ะได้มาเห็นคอนเซ็ปต์ของปู่คำว่าแบบ lifelong learning เนี่ยเอ็มคิดว่าจริง เพราะว่าความรู้เนี่ยมันทบต้น สมมุติว่าเราเนี่ยหยุดอ่านหนังสือไปใช่ไหมคะแล้วว่าเราก็หยุดหาความรู้แต่คนอื่นเนี่ยเขายังพัฒนาตัวเองอยู่ทุกวัน แค่นี้เราก็ถอยหลังแล้วนะคะ แล้วก็การที่เราค่อยๆอ่านในแต่ละวันฉลาดขึ้นในแต่ละวันเนี่ยมันเหมือนเป็นความรู้ที่ compounding ทบต้นนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะฉลาดขึ้นมีทักษะที่มากขึ้น มีความรู้ที่มากขึ้นแบบ exponential ไม่ใช่ linear เราจะไม่ได้เดินแบบ0ไป 1 ไป 2 ไป 3 นะ เอ็มเชื่อว่าแต่ความรู้ของเราอ่ะมันจะเป็น exponential ในแง่ที่ว่ามันจะเกิดขึ้นจาก 0 ไป 1 1 ไป 2 2 ไป 4 4 ไป 8 8 ไป 16 นะคะ แล้วก็ 16 ไป 64 เพราะฉะนั้น เอ็มก็เลยคิดว่าการที่เราค่อยๆเรียนรู้ในทุกๆวันวันละนิดนะคะ ไม่หยุดเรียนรู้เนี่ยเป็นคอนเซปที่มันใช้ได้ตลอดชีวิตแล้วเอ็มคิดว่าจำเป็นอย่างมากในชีวิตทุกวันนี้ที่นอกจากว่าเราจะต้องอัปเดตความรู้ใหม่ๆนะคะ แล้วเราก็จะต้อง keep up with AI ด้วยนะคะ ข้อที่ 3 เพื่อนๆ คือไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่าเวลาที่เอ็มไป Omaha แล้วก็เอ็มไปเจอปู่ในแต่ละครั้งอะเอ็มกลับมาแล้วเอ็มอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเสมอเลยค่ะเอ็มอยากเป็นคนที่มีน้ำใจเพิ่มมากขึ้น อยากเป็นคนที่ช่วยเหลือคนได้มากขึ้น อยากเป็นอาจารย์สอนอยากที่จะแบบ แบบพูดในสิ่งที่ดีนะคะ มันเหมือนกับเอ็มคิดว่าพอไป Omaha เนี่ยพอเราได้รับพลังจากปู่คือเราได้รับในแง่ของการลงทุน แต่เอ็มคิดว่าเราได้รับในแง่ของความเมตตาด้วยนะคือใบหน้าปู่น้ำเสียงของ Warren Buffett เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากเป็นคนที่ดีเหมือนเขาเช่นเดียวกัน เราอาจจะได้รู้จักปู่ในแง่ของการบริจาคเงิน การที่ทำเพื่อไม่หวังสิ่งตอบแทน แล้วก็การใช้ชีวิตวางแผนการเงินที่ไม่ได้ฟุ้งเฟ้อบ้านก็อยู่บ้านเดิมนะคะมาตลอดไม่รู้กี่ 40-50 ปีแล้วนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างประหยัดมัธยัสถ์แล้วปู่นอกจากนั้นเนี่ยความเมตตาที่ส่งผ่านมาให้คนอื่นเนี่ยไม่เคยมีใครพูดถึง Warren Buffett ในทางที่ไม่ดีเลย ทุกคนจะบอกอยู่เสมอว่า Warren Buffett is very nice นะคะทีเนี้ยเอ็มคิดว่าการที่เราเป็นคนดี การที่เราเป็นคนใจดีนะคะ แล้วก็การที่เรามีเมตตา มันเป็นโรคติดต่อ สมมุติว่าเราไปเห็นท่านเนี่ยทำดีเราก็อยากเป็นคนที่ดีตาม แล้วคนที่เหลือในฮอลล์อีก 50,000 คนเอ็มคิดว่าก็ได้รับพลังนั้นเช่นเดียวกันนะคะเอ็มจะเล่าว่าตอนที่เอ็มไป Omaha เนี่ยเอ็มรู้สึกว่าเอ็มได้เพื่อนใหม่เยอะมากเลยนะเอ็มได้รู้จักคนที่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเรา เราก็อยากที่จะช่วยเหลือเขาเช่นเดียวกัน การที่ไปสถานที่หนึ่งแล้วแบบรอรถพร้อมกันเนี่ยเราหันไปคุยกัน หรือว่าแชร์รถด้วยกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติมากเอ็มคิดว่าการมีน้ำใจเนี่ยมันโรคติดต่อค่ะ ถ้าสมมติว่าเราปรารถนาดีกับคนอื่นนะคะ หรือว่าเราไปเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่คนอยากจะให้เนี่ยเราก็อยากจะให้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นปู่เนี่ยเป็นคนที่ทำให้เอมอยากที่จะเป็นคนที่ดีกับสังคมแล้วอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ ดีใจมากเลยค่ะได้เจอคุณเฟิร์นนะคะที่ Omaha ค่ะ ก็เลยอยากที่จะขอสัมภาษณ์คุณเฟิร์นค่ะ ว่ามาครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะประทับใจอะไรบ้าง
จริงๆ ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังมากต้องบอกแบบนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าก็น่าจะเป็นการทำงานอย่างหนึ่งด้วย แล้วก็น่าจะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเรา ตอนแรกแอบตื่นเต้นแล้วก็กลัวนิดนึงด้วยซ้ำนะคะ ว่าเราจะสามารถอยู่ในนั้นได้แบบยาวขนาดที่เราเนี่ยวางแผนไว้หรือเปล่านะคะ แต่สุดท้ายพอมาครั้งแรกเนี่ยบอกคุณเอมได้ตรงๆเลยว่ามันหลายอารมณ์มาก
อืมอืม
ตอนแรกก็ตื่นเต้นสักพักก็รู้สึกว่าดีใจจังเลย
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็
ค่ะ
ใจหายนิดนึงเนาะเพราะว่ามันมีหลายเรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่เดินทางไปบ้านคุณปู่ก็รู้สึกแบบตื้นตันแหละแล้วก็โหมหาเศรษฐีขนาดนี้เนาะ
อืม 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 อืม
ซื้อบ้านราคาถ้าคิดเป็นเงินวันเนี้ยก็แค่ 11 ล้าน 12 ล้านบาทเองอะ
อ๋อ เออ
พื้นที่บ้านก็แบบ150 กว่าตารางวาใช่ไหมคะแล้วก็สิ่งที่สัมผัสได้ที่สุดอย่างหนึ่งก็คือคนที่อยู่รอบคุณปู่อะ
อืม อืม
nice หมดเลย
อืม
คือสิ่งที่เราคุยกับคนที่เป็นการ์ดดูแลคุณปู่มา 20 ปี คนที่อยู่ในบริษัทลูกของคุณปู่ ทุกคนมีความ nice มากๆเราเลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยได้รับการส่งต่อความ
อืม
nice เนี้ยจากคุณปู่เพราะว่าคุณกาดคนนี้เขาก็บอกว่าถามว่าเอ้ยคุณปู่เป็นยังไง
อืม
เขาพูดมาคำเดียวเลยบอกว่า he super nice guy คือเหมือนแบบเราก็โอเค
อ๋อ
แล้วพอคุยกับคนขับ Uber หรือแม้แต่คนที่ขายหนังสือในร้านที่คุณปู่เคยมาก็คือ
อืม
Bookworm อ่ะ
อา
เขาก็บอก he so nice คือทุกคนใช้คำว่า
อ๋อ
nice นะ ไม่ได้บอกว่า
ค่ะ
smart คือไม่ได้เก่งอะแต่ว่าไม่ได้ชมเรื่องเก่งคือเก่งเรารู้อยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าทุกคนจะบอกว่าเขาเป็นคนที่ ใจดีจิตใจดีคนหนึ่งเขาบอกว่าลูกของเขาทั้ง
อืม
3 คนน่ะ
อืม
ได้รับทุนการศึกษาจาก
อืม
foundation มูลนิธิของคุณปู่อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอันนี้ก็แบบค่อยๆ
อา
เก็บ step ความซึ้งความแบบอิ่มเอมมาแล้ว
ค่ะ
แล้วพอมางานประชุมเนาะก็ได้ content แน่นๆ
ค่ะ ค่ะ
และ 2 ช่วงตอน
ค่ะ
Q&A
ค่ะ
แต่พอตอนปลายทางคุณปู่ก็เซอร์ไพรส์ด้วยการบอกว่า
อืม เออ
step down จะวางมือเราก็กลายเป็นอารมณ์มันแบบโอ้โหสวิงมากในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยค่ะคุณเอม
อืม ค่ะ ค่ะค่ะแต่รู้สึกยังไงบ้างว่าแบบเอ้ยมาปีแรกแล้วก็แบบตั้งใจมาฟังปู่แต่ว่าอยู่ดีเนี่ยปู่เซอร์ไพรส์เราตอนสุดท้ายด้วยการแบบ step down อะไรเงี้ยแบบ moment นั้นมันรู้สึกยังไงว่าแบบงงหรือเปล่าเพราะว่าเอ็มอ่ะก็ตกใจแล้วก็แบบงงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณเฟิร์นรู้สึกไงว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ว่าทุกคนงงว่าปีไหนจะเกิดขึ้นแล้วมันคือปีนี้ตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ต้องบอกว่าตอนแรกช็อก คือตอนได้ยินบอกฮะ ที่เขาบอกว่าจะส่งมอบให้เกรก กาเบิลในสิ้นปีนี้แล้วก็อะไรนะคือตอนแรกก็เอ๊ะเราฟังไม่ดีหรือเปล่าแล้วจนพูดต่อไปว่าจะไม่ขายหุ้นแม้แต่หุ้นเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทุกคนลุกขึ้นปรบมือรอบๆอะค่ะบรรยากาศตอนนั้นต้องบอกว่าช็อกมากใจหายแต่ก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบเอ้ยตัดสินใจมาปีนี้แล้วดันเป็นปีที่
ค่ะ เออ เออ อืม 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 อืม
เป็นปีประวัติศาสตร์ของ Berkshire Hathaway จริงๆก็ต้องบอกว่าไม่คิดเหมือนกันว่าคือเราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วแต่เท่าที่คุยกับผู้คนที่เขามางานนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
หลายๆคนก็บอกว่ามาปีนี้ปีแรก
อืม
แล้วก็ทุกคนพูดเหมือนกันว่าตั้งแต่คุณปู่ชาลีมังเกอร์เนี่ยท่านไม่อยู่
ค่ะ
เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วคิดว่าจะมาแต่ไม่มาสักทีเพราะฉะนั้นปีนี้จะต้องมาให้ได้
ต้องมาแหละอืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนที่มาปีนี้ปีแรกก็จะรู้สึกแบบเดียวกันขนาดคนข้างๆเฟิร์นมาจากนิวยอร์กนะคะแต่จริงๆเขาเป็นคนอังกฤษเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็จริงๆรู้จักปู่มานานแต่ว่าก็เพื่อนเขาอะมาหลายปีแล้วเขาก็เลยอยากมาบ้างแต่พอจบปุ๊บเราก็หันมามองกันแบบเฮ้ย
อืม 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 อืม
how lucky we are ที่เราได้อยู่ใน moment แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณเอมมันก็เลยมีหลาย
เออเออเออค่ะ
combination ของอารมณ์ร่วมๆไป
ค่ะค่ะสุดท้ายเอ็มอยากรู้ว่าแบบคุณเฟิร์นแบบเหมือนกับมีคลิปเกี่ยวกับปู่ Warren Buffett เยอะแล้วก็เสมอ <laughs> แล้วก็เอ็มเชื่อว่าคุณเฟิร์นได้เรียนรู้จากปู่มาค่อนข้างเยอะแต่ว่าวันนี้นะปีนี้ที่คุณเฟิร์นได้มา
อือหือ
Berkshire มีแบบ take away อะไรที่แบบเป็น life changing moment ว่าเปลี่ยนชีวิตหรือว่าแบบเป็นหลักการลงทุนที่คุณเฟิร์นจะเอาไปใช้ตลอดชีวิตไหมคะ
เฟิร์นคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่เฟิร์นได้จากคุณปู่แต่คือเฟิร์นอ่านหนังสือการประชุมมาก่อนที่จะมาด้วยนะคะเขาน่าจะรวมประมาณสัก
อืม
30-40 ปีเนี่ยนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆคำพูดของคุณปู่ที่พูดในเวทีครั้งนี้ไม่ได้ต่าง
อืม
จากอดีตเลยไม่ว่าจะเป็นของการเลือกคบคนที่ดีขึ้นนะการอ่านหนังสือนะแล้วก็เรื่องของ
อืม เหมือนเดิมเออ เออ เออ
humble อะไรก็ตามแต่เนี่ยคือสุดท้ายคุณปู่พูดเหมือนเดิมเฟิร์นเลยคิดว่า
ค่ะ อืม
สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือคุณต้องมีหลักการหรือแก่นของตัวเองให้แน่นพอแล้วก็ถ้ามันดีพอ
เออ เออเออ อืม
คุณก็แค่เดินตามหลักนั้นไปเรื่อยๆ
อืมอืม
ในชีวิตของคุณจะแบบ20 30 40 50 หรือ60 ปีที่คุณปู่ดูแล Berkshire Hathaway มาแค่นั้น
อืม อืม
แล้วมันก็จะเป็นการพิสูจน์เองแน่นอนว่าระหว่างทางมันก็จะมีเสียงลมื
อืม อ ม
คลื่นหรือว่าสายฝนนะที่มากระทบเหมือนที่
อืม
Berkshire Hathaway และคุณปู่ Warren Buffett เคยถูกตั้งคำถามว่าไหนแต่ก่อน
อืม
compound ได้20 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีไง
เออ
ทำไมมันเหลือแค่หลัก
แค่อืม
10% เหลือแค่หลักหน่วยเปอร์เซ็นต์
อืม ไม่ชนะตลาดเลย
ใช่แต่สุดท้ายวันนี้
อืม
มันก็พิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ
อืม
wisdom
อ
ที่มันืเกินกว่านั้นมากที่คุณปู่ไม่ได้ให้แค่เงินในแง่ของผลตอบแทนกับผู้ถือหุ้นแต่เขาให้คน
ม ค่ะ ค่ะ
Omaha เยอะมาก
เออ
ทั้งคนที่เป็นนักเรียนคนที่ขาดแคลนหรือว่าคนที่อยู่ในสังคมเพราะทุกคนจะบอกตรงกันว่าเนี่ยเป็น
อืม อืม อืม
อาทิตย์ที่ดีที่สุดในรอบปีเพราะทุกคนจากหลายประเทศทั่วโลกเดินทางมา
อืม อืม ค่ะ
แล้วมันสร้าง business สร้างเงินให้กับคนที่นี่ดังนั้นคุณปู่ไม่ได้แค่ต้องการให้คนที่เป็นนักลงทุนได้แต่ว่าเขา
อืมอืม อืม อืม
อยากให้ทุกคนจริงๆและด้วยหลักการแบบนี้เนาะมันก็เลยทำให้ทุกคนที่มาสังเกตได้อย่างหนึ่งคุณเอมคนที่มางานเนี้ย
ในสังคม
nice ทุกคน
อืม
เราจะ feel ได้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นงานประชุมผู้ถือหุ้นที่น่าจะแบบเฮ้ยคนที่เป็นนักลงทุนเนาะเรานึกว่าเฮ้ยจะต้องมีความแบบ
คนน่ารักมากเออ
เขาเรียกอะไรอาจจะไม่ได้น่ารักมากเนาะเขาอาจจะมีความต้องการบางอย่างอยากรวยอยากมีความมั่งคั่งอยากมีอิสรภาพทางการเงินแต่ทุกคนน่ารักมากน่ารักแบบตกใจอ่ะแบบ nice มากจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลย
ค่ะ เออ อ่า อืม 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 อืมอืม
feel ได้เลยว่าพอเขาหลักการแน่นแล้วก็เขาเป็นตัวของเขาเอง
อืม
มันเลยกระจายความน่ารักเนี้ย
อืมอืม
ไปหาทุกคนรวมถึงคนที่มายืนต่อแถวกันนับหมื่นในช่วงเช้าวันอาทิตย์ด้วยอะค่ะ
เออ ค่ะ ความน่ารักเนี่ยมันเป็นโรคติดต่อถ้าเราน่ารักคนอื่นก็จะอยากน่ารักกับเราแล้วก็น่ารักกลับมา
จริง ใช่
ทีนี้ค่ะเข้าสู่คอนเซปต์ของรายการนะคะ How to Invest in yourself ทำไมการลงทุนที่ดีคือการลงทุนในตัวเองค่ะ Warren Buffett นะคะบอกว่าการลงทุนในตัวเองเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากที่สุดแล้วก็ให้ผลตอบแทนดีที่สุดค่ะเป็นเพราะอะไรคะเป็นเพราะว่าถ้าสมมติว่าเวลาที่เราลงทุนในบริษัทใช่ไหมเพื่อนๆมาตรวัดอันหนึ่งในการที่เราจะวัดว่าเราควรที่จะลงทุนในบริษัทนี้หรือเปล่ามันก็คือ ROI ค่ะ Return on Investment นะคะเราก็ดูว่าผลตอบแทนที่เราได้หารด้วยต้นทุนของเราใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยการลงทุนในบริษัทเนี่ยต้นทุนของ การลงทุนของบริษัทเนี่ยก็คือเงินทุนใช่ไหมคะแต่ว่าในชีวิตส่วนตัวเนี่ยเวลาที่เราจะลงทุนในอะไรอ่ะเช่นสมมติเราจะเลือกทำกิจกรรมอะไรสิ่งที่เราต้องเสียไปนั่นก็คือเวลานั่นก็คือพลังงานใช่ไหมคะส่วนผลตอบแทนที่เราได้ก็คือเราอาจจะได้ทักษะที่มากขึ้นเราจะได้รายได้ที่มากขึ้นนะคะถ้าเราออกกำลังกายลงทุนเอาเวลาไปออกกำลังกายเราก็ได้สุขภาพที่ดีขึ้นหรือว่าถ้าเรายอมประหยัดนะคะอดเปรี้ยวไว้กินหวานเนี่ยเราก็จะได้ความเป็นอิสระในชีวิตหรือว่าการวางแผนการเงินที่ดีขึ้นมีเงินเหลือใช้นะคะเพราะฉะนั้นมันคือสิ่งที่เห็นทันทีว่าเราหว่านผลในชีวิตยังไงนะคะผลตอบแทนก็จะได้อย่างนั้นอันนี้ก็คือวิธีที่เราเลือกที่จะลงทุนในตัวเองนะคะต้นทุนของเราคืออะไรเราใส่อะไรออกไปผลผลิตออกมาจากร่างกายแล้วก็จิตใจของเรามันก็เป็นอย่างนั้นนะคะทีนี้ค่ะเอ็มก็เลยชวนคิดค่ะเพื่อนๆว่า แล้วอย่างนี้ถ้าเราต้องการแค่เงินใช่ไหมเราก็เอาเงินไปลงทุนในหุ้นใช่ไหมคะแล้วเราก็ให้เงินของเราเติบโตส่วนตัวเราเองอ่ะเราก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีไหมเราเอาเวลาไปนอนทั้งวันนะคะเอาเวลาไปแบบเที่ยวสนุกสนานนะคะเอ็มก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทำได้ดีกว่านั้นนะเอ็มคิดว่าเราสามารถทำได้ดีกว่านั้นในแง่ที่ว่าในเรื่องของเงินเนี่ยในเรื่องของการลงทุนแล้วก็โอเคเอาเงินไปลงทุนในหุ้นแต่ตัวเราเองเนี่ยมันทำให้พอเรามีเวลาเหลือเนี่ยเอ็มคิดว่าเราสามารถเอาเวลาไปหาความรู้ได้นะคะซึ่งความรู้เหล่านั้นเนี่ยมันก็จะทบต้นแล้วก็เพิ่มพูนค่ะเพื่อนๆลองคิดดูนะว่าทุกๆชั่วโมงที่เราอ่านหนังสือมันคือการลงทุนในชีวิตเราทุกๆชั่วโมงที่เรานั่งเรียนคอร์สอะไรใหม่ๆนะคะทุกๆชั่วโมงที่เรานั่งอ่านหนังสือในเรื่องของการลงทุนเนี่ยมันคือการลงทุนในชีวิตเราถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นผลในวันนี้แต่วันพรุ่งนี้มันก็จะเริ่มเห็นผลปีต่อมาก็จะเริ่มเห็นผลแล้วมันก็จะต้องมีสักวันหนึ่งที่เราสามารถใช้ความรู้ที่เราอ่านเนี่ยไปทำประโยชน์ต่ออาชีพเราได้นะคะ Warren Buffett ค่ะพูดว่า Anything you invest in yourself you get back tenfold ก็คืออะไรก็ตามที่คุณลงทุนในตัวเองเนี่ยแหละ คุณจะได้กลับมา 10 เท่า และ nobody can take it away from you ก็คือไม่มีใครสามารถมาแย่งทักษะ มาแย่ง skill มาแย่งความรู้นี้จากคุณไปได้นะคะ ไม่สามารถมีใครลอกเลียนแบบได้นะคะ แล้วก็ไม่มีใครสามารถเอาสิ่งเหล่านี้ไปจากคุณได้นะคะ หรือว่าถ้าเราลงทุนในตัวเองด้วยการออกกำลังกายนะ ก็ไม่สามารถมีใครมาแย่งความแข็งแรงจากร่างกายของเราได้นะคะ และเราก็จะห่างไกลจากคำว่าสุขภาพไม่ดีนะคะ เราจะห่างไกลจากคำว่าไม่มีความรู้ เราจะห่างไกลจากคำว่าไม่มีทักษะมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเราจะพัฒนาไปด้านขวาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ที่2นะคะทำไมคุณควรที่จะต้องลงทุนในตัวเองค่ะทำไมคุณถึงควรที่จะเพิ่มความรู้ทุกๆวันทำไมคุณถึงควรที่จะไปเรียนออนไลน์ ไปลงทุนคอร์สต่างๆ เพื่อที่จะมาพัฒนาตัวเองค่ะ เอ็มเชื่อว่าการเรียนรู้ว่าสุดท้ายมันจะสามารถเพิ่มรายได้ให้เราได้นะคะ โดยเฉพาะเอ็มอยากให้เพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้าสมมติเราเนี่ยเป็นพนักงานเงินเดือนเอ็มก็เป็นพนักงานที่รับเงินเดือนค่ะ แล้วเอ็มก็อยากจะชวนเพื่อนๆคิดดูว่าแล้วทุกวันนี้เนี่ยเงินเดือนของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นทันเงินเฟ้อไหมนะคะเอ็มเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะคะ แต่ทำไมคุณภาพชีวิตของเรายังเหมือนเดิม มาตรฐานในการดำเนินชีวิตเหมือนเดิม กินก็กินเหมือนเดิม นั่นก็เป็นเพราะว่าค่าครองชีพของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเร็วกว่ารายได้ที่เราได้ค่ะนะคะ อุปสรรคสำคัญของคนชนชั้นกลางเลยในการที่จะแบบ เปลี่ยนชนชั้นหรือว่าจะรวยให้ได้มากกว่าเดิมมันก็คือเงินเฟ้อนะคะตราบใดที่ค่าครองชีพยังแพงกว่ายังสูงกว่าเติบโตเร็วกว่ารายได้ที่เรามีเนี่ยเราก็ยังทำงานแทบตายนะคะแล้วก็เราก็ยังไม่สามารถที่จะขยับหรือว่าเพิ่มคุณภาพชีวิตให้เราได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำยังไงเราจะโวยวายไหมแล้วเราก็จะอยู่เฉยๆเอ็มคิดว่านั่นไม่ใช่วิถีของผู้ฟังของเรานะคะเอ็มคิดว่าวิถีหนึ่งที่เราจะสามารถทำได้ก็คือหาทักษะเพิ่มหาความรู้เพิ่มหาอาชีพเพิ่มค่ะนะคะการที่เราทำงานใดทำงานหนึ่งเนี่ยแล้วเงินเดือนเราแบบเพิ่มน้อยกว่าค่าครองชีพเนี่ยแน่นอนมันก็ทำให้เรา move ไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะกลายเป็นคนค่าตัวแพงอ่ะเอ็มคิดว่าคนค่าตัวแพงเนี่ยก็คือต้องมาจากทักษะที่เพิ่มมากขึ้น ความรู้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ และการที่คุณจะเป็นค่าตัวแพง คนค่าตัวแพงในอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งเนี่ยก็หนีไม่พ้นว่าคุณจะต้องเป็น top tier ของอุตสาหกรรม คุณจะต้องไปดูว่าคนในอุตสาหกรรมเนี่ยเขาทำยังไงให้ได้เป็นคนที่อยู่บน top tier แล้วเราพยายามที่จะเรียนรู้เพื่อให้เป็นอย่างคนเหล่านั้นนะคะ อันนี้แหละเอ็มคิดว่าคือสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ในตัวเราและสามารถพยายามที่จะเพิ่มทักษะเพื่อสุดท้ายเนี่ยจะสามารถเพิ่มรายได้ของเราได้เพิ่ม earnings power ของเราได้ค่ะเอ็มแชร์เทคนิคในการเพิ่มรายได้แล้วก็เพิ่มทักษะละกันนะคะเอ็มคิดว่าทุกวันนี้เนี่ยคนเราเนี่ยสามารถเก่งได้หลายอย่างนะคะ เราสามารถเป็นเป็ดได้นะคะ หรือว่าเราสามารถมีทักษะที่เป็น range ได้ สมมติว่า เราเก่งในการลงทุนนะคะ ทีเนี้ยเราอยากที่จะสื่อสารกับคนน่ะเราต้องไปเรียนอะไรเพิ่ม สมมติว่าคนที่อาจจะมีหัวด้าน art หน่อย เราอาจจะไปเรียนเรื่องกราฟิกเพิ่มไหมนะคะ คนที่ชอบพูด พูดเก่งนะคะ หรือว่าอยากจะฝึกเรื่องการพูดเนี่ยคุณก็ไปเรียนเรื่องการสื่อสาร แล้วเอา2อันเนี้ยมาบวกกัน มันก็กลายเป็นอาชีพใหม่ กลายเป็นทักษะใหม่ให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นลองไปสำรวจตัวเองว่า คุณมีความรู้แน่นๆในฝั่งนี้แล้ว แล้วมีอะไรที่อยากจะเติมที่มันเอามา combine ได้นะคะ แล้วก็สร้างเป็นทักษะใหม่ๆได้ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะว่าทำไมเราถึงควรที่จะลงทุนในตัวเองนะคะ เพราะว่ามันจะปกป้องเราจากเศรษฐกิจที่ผันผวนค่ะ ในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ในช่วงที่ธุรกิจมีการเลิกจ้าง ในช่วงที่เศรษฐกิจซบเซาเนี่ยเอ็มคิดว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยลงทุนในตัวเองแล้วเรามีความรู้ที่หนักแน่นพอเนี่ยสุดท้ายเราจะสามารถมีงานทำที่ดีได้นะคะ มันจะความรู้ของเราเนี่ยมันจะช่วยปกป้องเราจาก external shock หรือว่าความเสี่ยงอะไรที่อยู่ในเศรษฐกิจอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นเอ็มเลยคิดว่าการลงทุนในตัวเองเนี่ยเป็นการลงทุนที่ต้นทุนต่ำมากๆแล้วนะคะ จริงๆทุกวันนี้เนี่ยถ้าแค่เข้าไปใน Google เนี่ยมันก็มีซอสต่างๆที่ฟรีที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากที่จะ จ่ายเงินมากกว่านั้น มันก็มีแบบหนังสือก็ราคาไม่ถึง 500 นะคะสำหรับหนังสือภาษาไทยหนังสือภาษาอังกฤษ 500 ถึง 1,000 นะคะซื้อมาอ่านแค่นี้เราก็มีความรู้เพิ่มมากขึ้นในแต่ละเรื่องที่เราสนใจแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเอ็มเลยคิดว่าการลงทุนในตัวเองเนี่ยต้นทุนต่ำนะคะผลตอบแทนมหาศาล upside นะคะไม่ limit อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนในความรู้ในตัวเองเนี่ยไม่มีใครสามารถเอาจากเราไปได้ค่ะ ถึงช่วงสุดท้ายของ How to Invest in Yourself ค่ะ เอ็มอยากที่จะเชิญชวนเพื่อนๆมาทำ challenge ค่ะ เอ็มอยากให้เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ว่าหลังจากฟังคลิปนี้เนี่ยมีความรู้อะไรหรือทักษะอะไรนะคะ เอ็มขอ challenge เลยว่ามีความรู้อะไรทักษะอะไรที่เพื่อนๆเนี่ยฟังจบปุ๊บเนี่ยอยากที่จะเริ่มทำทันทีนะคะ อาจจะเป็นการอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นอีกวันละหนึ่งหน้า การฟังพอดแคสต์ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนเพิ่มขึ้น วันละ 10 นาทีนะคะ หรือว่าเป็นการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นใน 1 อาทิตย์อีก 1 วันนะคะ ลองส่งมาหน่อยเป็น challenge นะคะ เอ็มอยากที่จะฟังเหมือนกันว่า audience ของเราผู้ฟังของเราเนี่ยฟังเสร็จแล้วอยากที่จะลงทุน how to invest in yourself จะลงทุนเพื่อตัวเองอย่างไร เพื่อให้คนในอนาคตของเราได้ภูมิใจกับเราในวันนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าใน How to Invest in yourself นะคะ Aim Martina ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ